สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วรดามาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ที่วัดภูข่าวนะคะ อำเภอสหัสขันธ์นะคะ วันนี้วรดาปิดร้านนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วรดามาทำบุญนะคะ มาทำบุญทำบุญให้กับญาตินะคะ ชื่อว่าอาจารย์ยอดวิรุณนะคะ ที่ท่านล่วงลับดับขันไปแล้วนะคะ มาทำอยู่กับญาติญาติที่จังหวัด กาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้จังหวะที่รอญาตินะคะ ก็ขอ มาถ่ายวัดของพระอาจารย์ณรงค์นะคะ นิดหน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะเจ้าท่านอาจารย์ค่ะ ตอนนี้วรดาอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ที่วัดภูข่าวนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มาวัดท่านรีวิว ทัศน์วัด บารมีของท่านพระอาจารย์ณรงค์นะคะ ดูนะคะ ดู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  งามงามโดยบุญบารมีจริงๆ อยู่บนภูเขานะคะ อยู่บนภูเขานะคะ ดูพระใหญ่ของท่านนะเจ้าค่ะดูพระใหญ่ของท่านนะ มากับหลานนะคะ น้องกรและน้องอองฟองอยู่ไกลๆนะคะวรดามาเนี่ยค่ะ ดูวิววิวเข้าเมืองนะคะ สวยงามมากนะคะ รอบๆวัดท่านนะคะ ดูมีพญานาคนะคะ พญานาคนะคะ พญานาคเต็มเลยนะคะ ท่าน ก่อสร้างตรงนี้เป็นบนภูเขานะคะ มองไปเห็นเมืองนะคะ เมืองสุดหูสุดตาเลยนะคะ สุดหูสุดตานะคะ สุดไกลเห็นเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ อันนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เห็นจังหวัดกาฬสินธุ์เลย อยู่บนภูนะคะ ภูขาวนะคะ ภูขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ดูรอบๆของอ่า ที่นี้ท่านเรียกว่าที่พระสี่พรหมพรหมสี่ทิศประมาณนี้นะคะวรดาก็ไม่ค่อยถนัด สวยสวยใหญ่นะคะวรดาจะขอ พญานาคนะคะ อันนี้คือพญานาคสุวดีทองลานะคะ อันนี้ชื่อของท่านนะคะ อันนี้พญานาคนะคะ ชื่อของท่านนะคะ นะคะ ปู่ท่านสร้างไว้งามมากนะคะ งามงามลูกหลานวรดาขออนุญาตถ่ายคลิปนิด หน่อยนะเจ้าค่ะ ดูนะคะ นี่สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยพญานาคของท่านนะคะ ปู่ของทางใหญ่ใหญ่มากนะคะ ดูใกล้ๆใหญ่จริงๆ ใหญ่งามงามงามนะคะ อันนี้พญานาคพระสุวดีทองลานะคะ มีหลายองค์หลายชื่อนะคะ ไม่ได้มีชื่อเดียว วันนี้วรดาก็ถือโอกาสมาทำบุญแล้วก็ญาติพี่น้องยังมาไม่ถึงวรดามาจากจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้ปิดร้านนะคะ ปิดร้านมาทำบุญด้วยใจศรัทธานะคะ ญาติผู้ ญาติผู้น้องนะคะ ญาติผู้น้องท่านเป็นลูกของน้าสาวนะคะ ลูกของน้าสาวนะคะนี่วรดาขอมารีวิว วัดให้ท่านชมนะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม ดูโบสถ์นะคะ สร้างข้างในยิ่งสวยนะคะ ตอนนี้ไม่ยังยังไม่ได้เปิดนะคะวรดาก็ขออนุญาตขึ้นมาชั้นบนนะคะ บนเขา นะคะ ถ่ายรีวิวให้ท่านดูนะคะ นี่ลูกหลานก็มาด้วยกันนะคะ ลูกหลานมา นี่ค่ะมานั่งรอญาติผู้ใหญ่มานะคะ ก็มาขอรีวิวนะคะ สวย ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ภูเขาสวยเป็นธรรมชาติเย็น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  เราอยู่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องใส่แมสก็ได้นะคะ เพราะว่าสูงมากไม่มีผู้คนเลยนะคะ มีแต่ความบริสุทธิ์นะคะ ความสะอาดบริสุทธิ์นะคะ งามจริงๆนะคะ อาวรดาก็ขอลงไป ถ่ายให้ท่านดูดีๆ งามๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่เคยมาเยี่ยมจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เชิญนะคะ ถ้าท่านมาจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านมาอำเภอสหัสขันธ์นะคะอำเภอสหัสขันธ์ก็มาจากวัดภูขาวนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆ สวยใหญ่นะคะ ท่านมากาฬสินธุ์ท่านอยากไปสกลก็เลยไปนะคะวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ มีสกลนครก็มีหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่นเยอะแยะเลยนะเจ้าค่ะ มีวัดธาตุเชิงชุมวัดธาตุพนม ก็เป็นนครพนมไปอีกนะคะ ต่อเนื่องกันนะคะ ท่านอยากมาเที่ยวอีสานเชิญนะเจ้าค่ะ เอฟ ซี ของวรดาทุกคนเชิญนะคะ มาเที่ยวชม อันนี้คือ กาฬสินธุ์นะคะณตอนนี้วรดาอยู่กาฬสินธุ์เห็นไหมคะ นี่กาฬสินธุ์อันนี้ อ่า พ่อพญานาคนะคะนี่ท่านก็ขึ้นโบสถ์ท่านไม่ให้ถอดรองเท้านะคะ ท่านให้ใส่รองเท้านะคะ ท่านท่านไม่ให้ใส่รองเท้านะคะ สวยท่านก่อสร้างนะคะ ดูรั้วรอบสิคะใหญ่โตมโหฬารหนา งามมากนะคะ งามท่านสร้างหมดมากี่ กี่ร้อยกี่พันล้านนะคะ สร้างวดาก็ได้มีบุญญาบารมีมาเรื่อยๆนะคะ มา มาที่นี่นะคะอันนี้นี่เป็นที่ เป็นที่อะไรที่ประชุมเพลิง พระอาจารย์ณรงค์ที่ประชุม นะคะ นั่ง ชมเพลิดเพลินนะคะ เพลิดเพลินนะคะ ลูกหลานก็มาตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เดินเลาะเลี้ยวมา เลาะเลี้ยวมาข้างล่างนะคะ ให้ไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นนะคะนี่ดูล้อมรอบนะคะ สวยใหญ่อลังการนะคะ มากับลูกหลานนะคะ หลานก็มาญาติญาติยังมามานะคะ นี่เดินเลี้ยวเลาะ อันนี้ชื่อพญานาคดารุณีสุตตโพนะคะ นะคะ อันนี้อันนี้พญานาคดารุณีสัตตโพนะคะ นี่งามมากนะคะ เป็นทางขึ้นนะคะ เป็นทางขึ้น แล้วมานี่เอาพญานาคสามองค์นี่ชื่ออะไรเนาะพญานาคนั่งอยู่พญานาคมีชีวิต <laughs> พญานาคกรใช่ไหมพญานาค พญานาคองฟองเอาเอาข้างล่างหน่อยนั่งวัดนั่งสวยๆนะข้างล่าง <laughs> อันนี้พญานาคปทุมสา ชนนะคะพญานาคแต่ละองค์ท่านมีงามนะคะ งามงามเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะเผื่อญาติญาติมาจะได้ไปทำกับข้าว ช่วยกัน มาเข้าห้องน้ำทางพี่นะ นี่นะคะนี่วรดาก็มา จ้ะ นี่นะคะนี่ก็มีแต่พญานาค มีขององค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง ทั้งเยอะแยะเลยนะคะ ปู่ท่านปู่ณรงค์ท่านก่อสร้างท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะท่านยังแข็งแรงนะคะ ท่านยังแข็งแรงนะคะ ลูกหลานขอถ่ายบุญบารมีให้ เอฟ ซี ดูนะคะมีแต่ของศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ร่มรื่นเป็นบุญบารมีนะเจ้าค่ะ นี่ค่ะดูศาลาดูหอท่านข้างในยิ่งงาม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 นะคะวรดาเข้าไปแล้วแต่วันนี้ท่านยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยววรดาจะเดินวนลงไปนะคะ วนลงไปหาญาติพี่น้องเพื่อทำกับข้าวนะคะ อันเพิ่นหารองเท้าอันนั้นเพิ่นบ่เห็น นี่ค่ะสวยงามนะคะ งามมากนะคะงามแล้วเราจะพาท่านชมวัดนะคะ ต้นไม้อันนี้ต้นนี้ก็มีชื่อหมดนะคะต้นนิโครนะคะนี่ชื่อนะคะ ท่านปลูกไว้อยู่ในวัดนะคะ ลูกหลานพามานะคะหลานโกนพามากับเพื่อนแล้วก็หลานสาวน้องอองฟองนะคะน้องอองฟองก็มานะคะน้องอองฟองอยู่ไหนเอ่ยน้องอองฟองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องอองฟอง น้องโกนหลานชายมากับเพื่อนนะคะมาเป็น ขับรถมาให้ป้าจ่อยนะคะป้าวรดานะคะ มีแต่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะไม้ใหญ่ ต้นไม้มีชื่อนะคะกำลังพากันเดินนะคะ เดินลงไปทำกับข้าวช่วยกัน นะคะ ดูรูปในฝาผนังนะคะเจ้าค่ะ รูปฝาผนังแต่ละรูปงาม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  งามมากนะคะ งามจริงๆนะคะเวลากำลังเดิน เดินวนมานะคะ เอฟ ซี ท่านใด ที่แสวงหาแสวงบุญนะคะก็ เชิญนะคะดูนะคะสวยงามล้ำค่า ล้ำค่าเป็นมรดกไทยจริงๆนะคะ มรดกไทยจริงๆนะคะ ตรงนี้ ค่ะ มีแต่ เศียรพญานาคเต็มนะคะที่พักอะไรเยอะแยะเลยนะคะ นี่ดูงามงามงาม งามจริงๆนะคะ แต่เวลากำลังวนลงไปทำกับข้าวช่วยญาติพี่น้อง ดูนะคะ ฝาผนังฝาผนังแต่ละชิ้นแต่ละอย่างมีประวัติศาสตร์หมดนะคะ มีประวัติศาสตร์ทีนี้ค่ะมีชื่อนะคะ นะพระพุทธศิลวณีแล้วก็พระพุทธวจีระมีชื่อหมดนะคะ ทุกองค์ทุกองค์ท่านมีชื่อหมดนะคะ ข้างในยิ่งงามนะคะงามงามงามนะคะตอนนี้เวลาจะลงแล้วนะคะลงไปทำกับข้าว นี่นะคะนี่งามมาก เดี๋ยวเวลาทำบุญวรดาก็จะ อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมอีกนะคะนี่นะคะสวยนะ งามท่านนะคะ องค์พระนอนนะคะ งามมากนะคะ ขอให้ลูกหลานถ่าย บารมีด้วยนะเจ้าค่ะขออนุญาตนะเจ้าค่ะให้ลูกหลานถ่ายนะคะ ก่อนอธิษฐานนี่นะคะมีทั้งหมดเลยนะคะทุกๆพระองค์นะคะ ลูกหลานก็ได้มาชมบารมีหลายครั้งหลายรอบแล้วนะคะ เราจะวนลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพ่อพญานาคนก พอนกพระรัตนาภรณ์นะคะชื่อพ่อเพาะนะคะ ดูหน้าองค์ท่านนะคะมีหลายหลายองค์นะคะยาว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 ไปนะคะอันนี้หน้านะคะวรดาด้านอันนี้นะคะ นี่ค่ะด้านขึ้นมาตอนแรกนะคะวรดาก็จะบนนะคะสวนปอกสวนพระพุทธศาสนานะคะ นี่อันนี้ก็เป็น ปู่นาคอีกองค์หนึ่งคนละชื่อคนละนามนะคะพญานาค การกรานจันทร์นะคะนี่นะคะสวยรูปนามของท่านชื่อก็เพราะนะเจ้าค่ะ ชื่อของท่านก็เพราะนะคะ เพราะมากเลยค่ะวรดาก็ นี่เป็นโบสถ์นะคะโบสถ์เก่าโบราณแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เข้าไปหรอกค่ะข้างในเพราะว่ากำลังจะลงไปทำกับข้าวเนาะ นี่วรดาเดินลงมาโอ้ยขออนุญาต นี่นะคะ มาเลยวรดา ตามวรดามาเลยนะเจ้าค่ะท่านใดที่อยากชม มรดกไทยแท้ๆเลยนะเจ้าค่ะ โอเคนะคะในคลิปนี้วรดาก็ขอจบเท่านี้ก่อนเพราะว่าวรดาจะไปทำกับข้าวนะคะวรดาจะไปทำกับข้าวให้ ญาติพี่น้องร่วมกันทำบุญในวันนี้นะคะเดี๋ยววรดาจะลงไปดูนะคะสวยงาม ธรรมชาติสวยงามมีแต่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์มากอุดมสมบูรณ์จริงๆอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ นี่ก็กำลังจะลงมาไปทางห้องน้ำนะคะแล้วก็เป็นลานจอดรถกว้างค่ะ กว้างเลย ลูกหลานก็มาคน นั้นคนนี้ก็มาสมทบกัน โอเค กำลังลงค่ะ แก่แล้วค่อยๆเดิน เดินเร็วไม่ได้ นี่ค่ะลูกหลานก็มาสมทบกันนะคะ โอเค ในคลิปนี้วรดาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอได้บุญร่วมกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ